สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ก็มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ หรือว่าวิชาวิทยาการคำนวณนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราเจอกันคาบแรกของเทอมที่ 2 ใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนในเรื่อง การนำเสนอข้อมูลให้น่าสนใจนั่นเองนะคะ จะเป็นอย่างไรเนี่ยเรามาดูกันนะคะ ในเรื่องนี้นะคะเราก็จะเรียนเกี่ยวกับประโยชน์ของโปรแกรมนำเสนอนะคะ ส่วนประกอบของโปรแกรมนำเสนอด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามา ตอบคำถามกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าเนื้อหาของเรานะคะ คำถามชวนคิดนะคะ ถามว่าเราสามารถนำเสนอข้อมูลด้วยวิธีการใดบ้างนะคะ มีใครช่วยบอกคุณครูได้ไหมคะ คำถามที่2นะคะ ถามว่านักเรียนเนี่ยรู้จักโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างงานนำเสนอหรือไม่นะคะ ถ้ารู้จักนะคะ มีอะไรบ้างยกตัวอย่าง ต่อมาเลยนะคะ มาทำความรู้จักกับโปรแกรมนำเสนอข้อมูลกันเถอะนะคะ โปรแกรมที่เราจะใช้ในวันนี้เนี่ยก็คือ Microsoft PowerPoint นะคะ หน้าตาก็จะเป็นสีนี้เลยนะคะ ที่คุณครูเนี่ย นำตัวอย่างมาให้นะคะ นักเรียนรู้จัก ไหมคะ นักเรียนบางคนอาจจะรู้จักเป็นอย่างดีเลยใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ เมื่อเราคลิกเข้าไปหน้า Microsoft PowerPoint เนี่ย หน้าต่างเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยใช่ไหมคะ จากนั้นนะเราก็มาคลิกที่หน้าเปล่านะคะ เมื่อคลิกที่หน้าเปล่าแล้วนะคะ เราก็มาดูนะคะ หน้าแรกนะคะ ก็จะให้มาอย่างนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูใบความรู้ของเรากันดีกว่านะคะ รู้จักกับ PowerPoint นั่นเองนะคะ จะมีส่วนที่ 1 2 3 4 นะคะ นักเรียนรู้จักทั้ง 4 ส่วนนี้หรือยังคะ น่าจะยังนะคะ เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ส่วนประกอบของโปรแกรม PowerPoint นะคะ ในส่วนที่1เนี่ยคืออะไรนะคะ ส่วนที่1นะคะ คือส่วนของเมนูสำหรับเรียกใช้งานเครื่องมือต่างๆของโปรแกรมนั่นเองนะคะ ส่วนที่2เนี่ยก็คือเครื่องมือสำหรับสร้างงานนำเสนอที่อยู่ในเมนูต่างๆ ส่วนที่3นะคะก็คือ สไลด์นะคะที่อยู่ในงานนำเสนอนะคะ เปรียบเสมือนหน้าของหนังสือสามารถมีได้หลายสไลด์นะคะ ไม่ใช่แค่สไลด์เดียวนะคะ นักเรียนจะเพิ่มกี่สไลด์ก็ได้นะคะ จะนำเสนอข้อมูลกี่หน้าก็ได้นะคะ หน้าที่4เนี่ย ตัวที่4เนี่ยคือพื้นที่ในการออกแบบงานนำเสนอนั่นเอง การสร้างงานนำเสนอใหม่นะคะ อันแรกเลยนะคะ เราก็เข้ามาในหน้าเปล่าๆจากเมื่อกี้ใช่ไหมคะ มาเลือกเมนูไฟล์นะคะ จากนั้นนะคะมาที่ทำไมคะ New นะคะ เมื่อมาที่ New แล้วนะคะ เราก็มาเลือกทำไมคะ หน้าเปล่าของเรานะคะ จากนั้นเนี่ยก็เพิ่มข้อความเข้าไปนะคะ ตรงกลางเลยนะคะว่างานนำเสนอของฉันใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ การบันทึกงานนำเสนอนะคะ บันทึกอย่างไรนะคะ เรามาดูกัน อย่างแรกนะคะ เรามา คลิกสัญลักษณ์นะคะ ตามที่ขึ้นนี้เลยนะคะ หรือไปที่เมนูไฟล์ก็ได้นะคะ นักเรียน จากนั้นนะคะมาที่ Save As นะคะ หรือ Save ก็ได้นะคะ 3นะคะ เลือก Browse นะคะ เพื่อค้นหานะคะว่าเราเนี่ยจะเอาไปไว้ตรงไหนนะคะ จากนั้นนะคะเลือก ตำแหน่งการจัดเก็บไฟล์นะคะ ในที่นี้เนี่ยเขาเลือกเป็น document นะคะ หรือว่าเราเนี่ยจะเก็บในไฟล์อื่นๆก็ได้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ตั้งชื่อไฟล์ของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตั้งชื่อว่างานนำเสนอของฉันนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็คลิก Save นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ การเปิดงานนำเสนอของเรานะคะ เมื่อเราเซฟเสร็จแล้วเก็บไว้แล้วเมื่อเราเนี่ยจะกลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็มาที่ไฟล์นะคะ จากนั้นนะคะมาที่ Open นะคะ Open เสร็จแล้วเนี่ยมาที่ทำไม About นะคะ เพื่อเลือกค้นหานะคะ แล้วก็ค้นหาไฟล์ที่เราจัดเก็บไว้นะคะ จากนั้นนะคะเลือกไฟล์ที่เราบันทึกไว้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่า Open นะคะ เรามาดูใบงานของเรานะคะ ใบงาน 01 รู้จักกับ PowerPoint นะคะ ให้นำหมายเลขไปใส่ในช่องว่างให้ตรงกับคำอธิบายนะคะ ส่วนประกอบหน้าต่างโปรแกรมนะคะ หมายเลขใดนะคะ คือส่วนของเมนูนะคะสำหรับเรียกใช้งานเครื่องมือต่างๆของโปรแกรมคะ หมายเลขอะไรคะ 1 2 3 4 หมายเลข 1 นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ หมายเลขใดคือเครื่องมือสำหรับสร้างงานนำเสนอที่อยู่ในเมนูต่างๆ หมายเลข 2 นั่นเองนะคะ หมายเลขใดนะคะ คือสไลด์ที่อยู่ในงานนำเสนอนะเปรียบเสมือนหน้าของหนังสือนะคะ สามารถมีหลาย สไลด์ได้นะคะ ก็คือหมายเลข 3 นั่นเอง ต่อมานะคะ หมายเลขใดนะคะ คือพื้นที่ในการออกแบบงานนะคะนำเสนอ หมายเลขที่ 4 นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูข้อ 2 กันต่อเลยนะคะ ข้อ 2 เนี่ยให้นักเรียนนำตัวอักษรหน้าข้อความ ทางด้านขวามาใส่นะคะ หน้าข้อความ คำสั่งนะคะทางซ้ายที่สอดคล้องกันนะคะ นักเรียนดูสิคะ จะมี ทางซ้ายเนี่ยจะมีคำว่า Microsoft Office PowerPoint นะคะ New นะคะ Open Save การนำ เสนอของฉันนะคะ Browse นะคะ A เนี่ย เรามาดูด้านขวากันเลยนะคะ A เนี่ยก็คือการบันทึกไฟล์งานนำเสนอ B นะคะก็คือชื่อไฟล์งานนำเสนอที่บันทึกไว้นะคะ C ก็คือใช้ในการค้นหาที่เก็บไฟล์นะคะ D ก็คือชื่อโปรแกรมสร้างงานนำเสนอ E ก็คือการสร้างงานนำเสนอใหม่นะคะ F เนี่ยก็คือการเปิดงานนำเสนอที่บันทึกไว้นั่นเองนะคะ นักเรียนคิดว่า Microsoft Office PowerPoint เนี่ย ตรงกับข้อไหนคะ A ถึง F ก็คือ D นั่นเองนะคะคำว่า new ล่ะคะ ก็คือ E นะคะ การสร้าง งานนำเสนอใหม่นะคะ Open ล่ะคะ ก็คือ F นะคะ ก็คือการเปิดงานนำเสนอที่บันทึกไว้นั่นเอง Save ล่ะคะ ก็คือ A นะคะ ก็คือการบันทึกไฟล์งานนำเสนอนะคะ งานนำเสนอของฉันเนี่ยก็ตรงกับข้อ B นะคะ ก็คือชื่อไฟล์งานนำเสนอที่บันทึกไว้นะคะ Browse นะคะ C นะคะ ข้อสุดท้ายเลยก็คือใช้ในการค้นหาที่ เก็บไฟล์นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาสรุปบทเรียนกันเลยที่เราได้เรียนกันวันนี้นะคะ โปรแกรม PowerPoint เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ใช้งานได้สะดวกนะคะ และเหมาะสมกับการนำเสนอข้อมูลให้น่าสนใจด้วยนะคะ คุณครูก็จบบทเรียนแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ